ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ ช่วงนี้นะคะพูดถึงเศรษฐกิจในประเทศจีนเนี่ยต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเหมือนกันประชาชนในประเทศจีนนะคะยังมีกำลังใช้จ่าย
ครับ
โดยเฉพาะกับสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียว
อืม
สังเกตได้จากงานแสดงสินค้าหรูหราค่ะที่เขาจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง มีผู้ร่วมชมงานเนี่ยแล้วก็มีผู้จับจ่ายใช้สอยเยอะทีเดียวค่ะ
อืมใช่ครับแต่ในมุมมองของ บรรดาเจ้าของแบรนด์เนมเจ้าของสินค้านี่เขามองต่างไปนะครับว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยคนจีนจะเห็นของปุ๊บถ้าถูกใจเนี่ยควักกระเป๋าจ่ายเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับมีการไตร่ตรองนะครับดูว่าถูกใจจริงหรือเปล่าใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับทำให้ทางผู้จัดงานหรือว่าเจ้าของสินค้าเนี่ยจำเป็นจะต้องงัดเอากลยุทธ์ใหม่ๆออกมานะครับเพื่อดึงดูดแล้วก็
อืม
โน้มน้าวให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อของให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ นี่คือบรรยากาศของงานที่ชื่อว่า Luxury Goods Fair ค่ะ จัดขึ้นในกรุงปักกิ่ง แน่นอนนะคะว่าสินค้าทั้งหมดภายในงานนี้ล้วนแต่เป็นสินค้าหรูหราราคาแพง เริ่มไปตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ค่ะ อย่างโคมไฟระย้าที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ไปจนถึงยานพาหนะสุดหรูอย่างเรือยอชต์หรือแม้แต่สัตว์สตัฟฟ์อย่างที่เห็นนี้ค่ะ ก็เป็นสินค้าที่เศรษฐีบางรายเนี่ยนิยมซื้อไปตกแต่งบ้าน และในงานนี้ค่ะก็บอกว่ามีสินค้ากว่า 300 แบรนด์ดังๆ เดินทางมาจาก 20 ประเทศทั่วโลกค่ะ เพื่อที่จะจัดจำหน่ายให้กับชาวจีนโดยเฉพาะ ซึ่งตอนนี้ค่ะมีกำลังซื้อตามเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม ครับแล้วหนึ่งในไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับก็คือเก้าอี้ประทับของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2ของอังกฤษนั่นเองนะครับออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังชาวจีนนะครับชื่อจุนนะครับตกแต่งด้วยทองคำแล้วก็มรกตเศรษฐีคนไหนต้องการมีไว้ในครอบครองก็ต้องทุ่มทุนเป็นเงินถึง5ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับส่วนสินค้าหรูจากต่างชาติก็เรียกความสนใจจากผู้เข้ามาชมงานนี้ได้เยอะทีเดียวนะครับอย่างนาฬิกาจากสวิตเซอร์แลนด์ที่มั่นใจในคุณภาพได้อยู่แล้วนะครับก็ขายดีจนเจ้าหน้าที่ประจำบูธบอกว่าตลาดในจีนนี้เติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยครับ
อืม ค่ะ อืม และได้ชื่อว่าเป็นงานแสดงสินค้าหรูหราค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องประดับแพรวๆ โดยเฉพาะหยกนะคะ ซึ่งเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งที่ชาวจีนเนี่ยเขานิยมมานานแล้ว อย่างในงานนี้ค่ะก็มีหยกที่เป็นเครื่องประดับพวกกำไลอะไรแบบนี้ รวมถึงมีหยกแกะสลักนะคะที่เป็นของตกแต่งบ้านหรือว่าเครื่องราง
ครับ
ซึ่งผู้ร่วมงานแต่ละคนเนี่ยก็ไม่พลาดค่ะที่จะแวะไปชมบูธต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าจะตัดสินใจซื้อหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจค่ะ
ครับเมื่อลองไปถามคนร่วมงานนะครับหลายคนเลยเนี่ยก็บอกว่า ของนี่น่าซื้อไปหมดเลยนะครับเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว
อืม
แต่เธอเนี่ยเลือกสิ่งที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับหากราคาแพงเกินไปเนี่ยก็ต้องตัดใจนะครับตรงกันข้ามกับอีกหลายคนที่ยอมควักกระเป๋าซื้อสินค้าในราคาแพงๆเทียบเท่ากับเงินเดือนทั้งเดือนหรือว่าทั้งปีเลยนะครับ
อืม อืมค่ะซึ่งผู้จัดงานนะคะเขาก็ให้ความคิดเห็นค่ะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าสินค้าราคาแพงหมายถึงสินค้าที่มีคุณภาพดีแล้วหากมีสินค้าแบบนี้ค่ะก็จะบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมของเจ้าของด้วยส่วนเศรษฐีชาวจีนสมัยนี้ค่ะก็ต้องการความสะดวกสบายต้องการความเป็นส่วนตัวเธอบอกว่าสังเกตได้ง่ายๆเลยอย่างบูธของเรือยอชอะไรแบบนี้เศรษฐีชาวจีนเนี่ยให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ครับ
แต่ว่าเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของเศรษฐีชาวจีนทั้งหลายนะคะปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้ตามกระแสหรือว่าตามแฟชั่นเท่าที่ควรค่ะอาจจะขึ้นอยู่กับรสนิยมส่วนตัวหรือว่าความชอบซะมากกว่าค่ะ
ครับผมเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าชาวจีนเนี่ยมีการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะ
อืม
มีการใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะต่อสินค้าแบรนด์เนมแล้วก็สินค้าหรูหราทั้งหลายซึ่งทางผู้จัดงานบอกว่าปีหน้างานแสดงสินค้า Luxury Goods Fair ในประเทศจีนจะสามารถดึงดูดบริษัทต่างชาติให้มาร่วมงานได้มากกว่านี้นะครับในขณะเดียวกันเองก็มีความหวังว่างานนี้จะช่วยเผยแพร่ชื่อเสียงของแบรนด์เนมต่างๆในประเทศด้วยครับ
ก็ดูสินค้าหลายๆอย่างในงานนี้แล้วนะคะก็คือสินค้าหรูหราและบางอย่างเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าฟุ่มเฟือยหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับถ้าคนมีฐานะซื้อไปเนี่ยก็อาจจะไม่แปลกเท่าไรค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับสินค้าแบรนด์เนมนี่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าที่มีราคาแพงเนี่ยเพราะว่าของเขาดีมีคุณภาพดีแล้วก็มีการผลิตกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับแต่สำหรับคนที่รายได้อาจจะไม่เพียงพอนะก็
อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อาจจะหันไปซื้อสินค้าที่รองลงมาก็ได้นะครับอย่าไปตามกระแสมากนักนะครับไม่งั้นมันจะเดือดร้อนกระเป๋านะครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเกาะกระแสโลกในช่วงสุดท้ายครับ
ใช่ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ